หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานหมอทำขวัญนาคนะครับนกแก้วสุพรรณญาแล้วก็หมอป๋องตีสิบนะครับ เดินทางมาอยู่กันที่วัดถ้ำเขาวง นะครับอำเภอ บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ ถ่ายรอบๆก่อนนะฮะบรรยากาศดีมากเลยนะครับ วัดวาอารามสวยงามร่มรื่น แล้วก็ มีพระพุทธรูปนะครับ พระนอนนะครับ องค์ 20 แล้วก็มีอุโบสถสีขาวสวยสดงดงาม แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้มากมายเลยองค์พญานาคราชนะครับ ประจำที่ สถิตณที่แห่งนี้แล้วก็เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะครับยังไงก็เดินทางมาไหว้กันได้นะครับ ทีมงานหมอป๋องตีสิบก็แล้วก็หมอนกแก้วนะครับ ได้เดินทางกันมาเป็นหมู่คณะวันนี้ ในวันที่ว่างๆนะครับ ก็เดินทางมากราบไหว้ขอพร แล้วก็เดินทางเที่ยวชมในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่ผิดหวังนะครับ วัดนี้สวยสวยงามมากๆครับ
เริ่ม
วัดถ้ำเขาวง อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานี มาชมกันก่อนร้องเป็นกลอนน้องพี่ จังหวัดอุทัยธานี สวยสดงดงาม ที่วัดถ้ำเขาวง นั้นคงธรรมชาติสวยสดสะอาด ช่างมีความหมายวัดว่า อารามนะก็สวย ถูกใจเชิญทุกท่านมาได้ ที่วัดถ้ำเขาวงมารวมกันสร้าง พระอุโบสถ ให้งามงดดังจุดประสงค์ไหว้องค์นาคา ไหว้องค์นาคาสถิตดำรงที่วัดถ้ำเขาวง ขอเชิญท่านมา วันนี้หมอปอง มาร้องวันทากราบไหว้นายนาง และท่านทั้งหลายที่มาชมกลอแหล ขออวยพรให้มีสุขยิ่งชาย ที่ได้ฟังกลอนอยู่ที่วัดเขาวง ธรรมชาติสวยดี เสริมสร้างราศีทำบุญไว้ก่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไหว้องค์นะพระนอน กราบไหว้ขอพร เสริมสร้างบุญกันก่อน ที่วัดถ้ำเขา นวงเอ้ย